กลายเป็นโปรเจกต์ที่น่าจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะ กับการรีเมคหนังคลาสสิกก็ว่าได้นะ คือเรื่อง Highlander
Highlander
ต้นฉบับเนี่ยมันก็เป็นหนังแอคชั่นตั้งแต่ยุค แปดสิบ ภาคแรกนี่คือปี แปดสิบหก เราเคยพูดถึงหนังเรื่องนี้ตอนที่เรารำลึกถึง Sean Connery กันไปครั้งหนึ่ง เพราะว่า Sean Connery รับบทสำคัญในหนังเรื่องนี้ด้วย
อืม
ทีนี้เวอร์ชันใหม่เนี่ยก็มีข่าวมานานแล้วนะ หลายปีแล้ว โดยมีชื่อ Henry Cavill
อ่า
พ่วงมาเป็นพระเอก ซึ่งตอนนี้เริ่มถ่ายทำแล้วด้วยนะ แต่ว่าเหมือนจะต้องพักกองไปพักหนึ่ง เพราะว่า Henry Cavill บาดเจ็บ
อ๋อ
ระหว่างถ่ายทำนี่แหละ ก็เลยอาจจะต้องหยุดพักไประดับหนึ่ง แต่ทีนี้มันก็กลายมาว่าช่วงนี้เนี่ย ข่าวทีมนักแสดงอ่ะของ Highlander เนี่ยน่าสนใจมาก
อืม
ผู้กำกับที่มารับผิดชอบการรีเมคครั้งเนี้ยก็คือคนที่กำกับจอห์นวิกมาก่อน
อ่า Chad Stahelski ใช่ไหม
อ่า ใช่แล้ว
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็คือมาดูแลโปรเจกต์นี้ ทีมนักแสดงที่เข้ามาสมทบเรื่อยๆ หลังจากที่เรารู้ว่า Henry Cavill จะมารับบทเป็นแม็กคลาวตัวละครหลักของเรื่องเนี่ย โอเค คนแรกผ่านไปแล้ว ตัวร้าย
อืม
ชื่อว่าเคอร์เกนได้ Dave Bautista มารับเป็นตัวร้าย
อ๋อเหรอ
แล้วก็มี Russell Crowe
อ่า
Russell Crowe เนี่ยจะมารับบทเป็นรามิเรส บทเดิมของ Sean Connery
อืม
มี Karen Gillan
อ่า
หรือเนบิวล่านั่นเองแหละ
อืม
รู้สึกว่าจะมารับบทเป็นคนรักของพระเอก
อ่า
มี Djimon Hounsou
อืม
พี่แกไปทุกจักรวาลจริงๆ
อ่า
แต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นบทอะไร แล้วก็ล่าสุดก็คือ Jeremy Irons เข้ามาอีกคนนึง นักแสดงที่หลังๆน่าจะคุ้นหน้าจากอัลเฟรดนั่นแหละ
อืม
แต่คนนี้ก็คือนักแสดงรางวัลทั้งออสการ์ทั้งได้มาหมดทุกอย่างแล้วเหมือนกัน ทำให้ทีมเนี้ยแข็งแรงมากๆเลย
อืม
จากตอนแรกดูเหมือนเป็นหนังแอคชั่นรีเมคธรรมดาธรรมดาที่มีตัวละครหลักแค่ Henry Cavill คนเดียว ตอนนี้ทีมนี่นักแสดงนี่แบบโอ้โห น่าสนใจมาก ก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่น่าจับตามองขึ้นมาทันทีนะ จากการที่เคยเป็นแค่หนังแอคชั่นธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งอะ แต่ทีมระดับนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน รวมถึงการได้ผู้กำกับที่เคยฝากผลงานอย่างจอห์นวิกมาก่อนด้วยนะ ก็เลยน่าสนใจ
อืม
ซึ่ง Highlander เนี่ยมันเป็นหนังที่เราชอบมากเลยนะ เป็นหนังที่เราดูตอนวัยเด็กแล้วเราชอบมากเลย เดี๋ยวขอเล่าเนื้อเรื่องมันคร่าวๆก่อนเลยกันนะ ในเวอร์ชั่นเก่านะ คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันพูดถึงตัวละครตัวพระเอกของเราคือแม็กคลาวนี่แหละ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นมีชีวิตอมตะ คืออยู่มาเป็นหลายร้อยปี อยู่มาตั้งแต่ยุคไวกิ้งอะไรประมาณนั้นเลยอะ ยุคไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะ
อ่า
แต่เป็นอมตะ แล้วก็ใช้ชีวิตตอนแรกก็ใช้ชีวิตอย่างสงบนี่แหละ แต่ว่าในยุคโบราณอ่ะ พอคนรู้ว่าเป็นอมตะก็เกิดความกลัว ก็แบบขับไล่ออกจากหมู่บ้านโน่นนี่นั่นแหละประมาณนั้นนะ แล้วเขาก็เลยไปอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในสกอตแลนด์ไปเป็นเรียกว่าชนบทไกลๆเลยนะ
อ่า
แต่ว่าไอ้เผ่าพันธุ์เนี้ยมันไม่ใช่มีเขาคนเดียว มันมีคนที่เป็นอมตะอีกมากมายเลย
อ่า
แล้ว เผ่าพันธุ์เนี้ยเขาก็มีความเชื่อไม่ใช่ความเชื่อดิ มันมีคล้ายๆเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งอะว่าถ้าคุณสามารถล่าแล้วก็ฆ่าคนที่เป็นอมตะด้วยกันเองได้อะคุณจะได้พลังจากฝั่งตรงข้ามมา
อ่า
วิธีการฆ่าคือต้องตัดคอ แล้วจะได้พลังจากไอ้คนที่ตายอะเข้าสู่ร่างกายตัวเอง แล้วจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วจะกลายเป็นตามตำนานก็คือว่าเหลือเพียงหนึ่งเดียว จะมีคนรอดแค่คนเดียวคนสุดท้ายเท่านั้น
ซึ่งรวบรวมทั้งหมดได้พลังทั้งหมดมา
ใช่ต้องฆ่าหมดคนที่มีพลังไอ้อมตะทั้งหลายเนี่ยพระเอกก็เลยโดนตามล่าโดยไม่รู้ตัว
อืม
แต่พระเอกเนี่ยไม่ได้สนใจไงไม่ได้สนใจไอ้ธรรมเนียมของเผ่าพันธุ์ตัวเองไม่ได้สนใจจะกลายเป็นหนึ่งเดียวไม่ต้องการแค่อยากมีชีวิตสงบสุขกับคนรักอะไรเงี้ยแต่โดนตามล่าเขาก็เลยต้องสู้
อืม
แล้วก็ระหว่างที่ต่อสู้กันไปเนี่ยก็ได้รู้จักกับอาจารย์ ชื่อว่ารามิเรสนี่แหละที่มาฝึกวิชาต่อสู้ให้เขาอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นนักรบเก่งขึ้นมา แต่เขาต่อสู้เพื่ออ่าเรียกว่าพดุงยุติธรรมแล้วกันนะไม่ได้ขวนขวายอำนาจอ่ะแต่ศัตรูตัวร้ายอย่างเคอร์เกนเนี่ยหมายปองพลังที่พระเอกมีอยู่มากก็เลยกลายเป็นการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์ด้วยกันเองนี่แหละสนุกมากเป็นหนังต่อสู้แอคชั่นแต่ว่าไม่ใช่แอคชั่นสมัยใหม่อ่ะใช้ดาบสู้กันอะไรเงี้ยในยุคนั้นนะเออนี่ก็คือเนื้อเรื่องของ
อ่า
Highlander
อืม
ซึ่งพอมาอยู่ในมือของผู้กำกับจอห์นวิกเนี่ยลีลาการต่อสู้ต้องมันพิลึกแน่นอน
เออ
คือเวอร์ชันเก่าเนี่ยเป็นหนังฟันดาบกันแบบหนังฟันดาบยุคโบราณอ่ะนึกออกปะ
อ่าอ่า
มันก็สนุกแหละมันก็ตื่นเต้นระดับหนึ่งแหละแต่ว่ามันไม่ได้หวือหวามากไงแต่ทีนี้ลองนึกถึงจอห์นวิกฉากที่จอห์นวิกใช้ดาบซามูไรสู้สิ
เออ
เออมันจะหวือหวาขนาดไหนที่ลีลาการต่อสู้แล้ว Henry Cavill มีพื้นฐานฝึกฟันดาบมาไม่รู้กี่เดือนตอนที่เล่น The Witcher อ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
นี่แหละน่าดูมากนี่เราที่เป็นแฟนหนังต้นฉบับแล้วชอบหนังต้นฉบับมากๆเนี่ยรอเลยสำหรับ Highlander ฉบับใหม่เนี่ย
เออแล้วแต่เราเห็นคาวิลในลุคแบบนี้มาแล้วตอน Witcher นะซึ่งโอ้โหดีมากดีมากดีมาก
ใช่ใช่ใช่ แล้วไฮไลท์อย่างหนึ่งของหนังเวอร์ชันเก่านะคือเพลงมันมีเพลงที่วง
อืม
Queen แต่งให้
อืม
คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจ้างวง Queen เนี่ยเพื่อจะทำซาวด์แทร็กประกอบให้เขียนเพลงให้ใหม่เพลงหนึ่ง
อ่า
แต่ทีนี้พอสมาชิกวง Queen มาดูหนังจบชอบมากชอบหนังเรื่องนี้มากแต่งให้เพิ่มด้วย
อ่า
ก็เลยเป็นซาวด์แทร็กของยุคเลยนะหนังยุคแปดสิบถ้าใครพูดถึงซาวด์แทร็กหนังที่ติดหูดังกว่าหนังอ่ะก็จะมีเพลงของ Queen จากหนังเรื่อง Highlander นี่อยู่ด้วย
อืม
ไม่รู้ว่า จะได้ยินซาวด์แทร็กนี้กลับมาดังในหนังเรื่องนี้หรือเปล่านะ
อืมอืม
แต่มันก็แปลกๆไงเพราะว่าตอนนั้นหนังมันยุค แปดสิบ ไง วง Queen ที่กำลังดังในยุค แปดสิบ เนี่ยมันเลยเข้ากันไง แต่ทีนี้
อืม
ถ้าจะยัดเยียดซาวด์แทร็กอันนั้นเข้าไปอยู่ในหนังภาคใหม่เนี่ย มันก็อาจจะต้องหาจังหวะดีๆแล้วกัน ถ้าใครอยากฟังอะนะ
อืมอืมอืม Highlander มีมาทั้งหมดกี่ภาค
Highlander เนี่ยของเก่ามันมีประมาณสัก ห้า ภาคเลยมั้ง ภาคแรกเนี่ยคือปี แปดหก ภาค สอง ก็คือ Highlander ทู The Quickening ออกปี เก้าหนึ่ง ภาค สาม เนี่ยใช้ชื่อภาคว่า The Sorcerer ออกปี เก้าสี่ แล้วก็มี Highlander Endgame ออกปี สองพัน ห่างกันนาน แล้วก็เปลี่ยนพระเอกด้วย ส่วนภาค ห้า รู้สึกว่ามันจะกลายเป็นหนังทีวีมั้ง คือไม่ได้ฉายโรงแล้วมั้งภาค ห้า เนี่ย ออกฉายปี สองพันเจ็ด เท่าที่เราจำได้เราดูแค่ สี่ ภาคแรกนะ ภาค ห้า เนี่ยไม่ได้ดู
อืม
แล้วก็มีซีรีส์ มีซีรีส์ด้วย
อืม
จำได้ว่ามันเคยเอามาฉาย น่าจะเป็นช่องเจ็ดละมั้ง ก็ได้ดูอยู่เหมือนกัน สนุกดี ซีรีส์ก็สนุกดี จริงๆไอ้แผนงานจะรีเมค Highlander เนี่ยมีมานานแล้วนะ น่าจะประมาณช่วงปี สองพันแปด ด้วยซ้ำไป แล้วแบบว่ามีนักแสดงที่แบบว่าเข้ามาเกี่ยวพันกับโปรเจกต์เนี่ยเยอะมากเลยนะ คิดฮาริงตัน เจมส์แม็กอวอย โรเบิร์ตแพตติสัน ชาลีฮันแนม มีข่าวลือเข้ามาพัวพันกับบทพระเอกบทแม็กคลาวเนี่ยทุกคนเลย รวมถึงไลอันเรโนด้วยนะ รู้สึกว่าไลอันเรโนเนี่ยจะโดน cast แล้วด้วยนะ ในปี สองพันสิบสอง แต่สุดท้ายก็คือด้วยการที่มันล่าช้าเนี่ยไลอันเรโนก็ cancel ไป จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด แหละ ถึงได้มาประกาศว่าได้ Henry Cavill confirm มารับบทแม็กคลาวโปรเจกต์ก็เดินหน้าแบบเต็มตัวอีกทีนึง
ฉะนั้นผมว่าอาจจะได้เห็นแล้วกันนะ Henry Cavill ในอีกบทบาทหนึ่งที่ก็อาจจะยาวหน่อยถ้าเกิดประสบความสำเร็จนะ
ก็อย่างที่บอกไม่ต้องง้อซูเปอร์แมนหรอก ไม่ต้องง้อเจมส์บอนด์หรอก
อืม
ถ้าเรื่องนี้ดังนะ ถ้าเรื่องนี้ดังนะ เรามองว่าก็น่าจะเป็นแฟรนไชส์อันหนึ่งนะ คงไม่จบภาคเดียวหรอก เพราะว่าต้นฉบับก็มันมีหลายภาค แล้วก็มีคล้ายๆเป็น comic เป็นนิยายเสริมอีกนะ ที่ต่อยอดจักรวาลของ
อืม
Highlander เนี่ยมีเยอะเหมือนกัน ก็น่าสนใจว่า Henry Cavill จะขึ้นมาเป็นตัวท็อปอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า หลังจากช่วงหลังๆก็ถือว่ามีแต่การพลาดบทสำคัญสำคัญไปนะ
อ่าอันนี้ถือว่าผมว่าจับแมตช์อันนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากเพราะว่าจับ Henry Cavill มาอยู่กับผู้กำกับคนที่ทำจอห์นวิกมาเนี่ย Chad Stahelski เนี่ยคือแบบว่าเขาทำจอห์นวิกมาเนี่ยปลุกคีนูรีฟกลับขึ้นมาเลยนะแล้วนี่กลายเป็นแบบว่า
<chuckles>
เออตั้งแต่จอห์นวิกมาเนี่ยกราฟของคีนูรีฟเนี่ยยังไม่ลงเลยนะจนถึงตอนนี้นะนี่ยังมีไอ้หนังเรื่องใหม่ไอ้เทวดาถ้าจะเท่งที่แกเล่น
<laughs> จริงจริงจริง
เออคือแกยังไม่ลงเลยฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็น chapter ใหม่ของ Henry Cavill ก็ได้ที่มาจับโปรเจกต์นี้แล้วก็ได้ผู้กำกับที่ดีนะผมว่านะมันก็
อืม
ส่งเสริมบางอย่างนี่เป็นหนังยุคเดียวกับไอ้ Back to the Future อย่างเงี้ยมันเก่ามากนะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
กลับมาเห็นในยุคนี้เนี่ยแล้วมันมีวิธีการนำเสนอที่แตกต่างที่ลายเซ็นของผู้กำกับเนี่ยผมว่าเขาทำบู๊มาได้ดีมากซึ่ง อันนี้อาจจะบู๊มันอีกมากๆเลยล่ะผมว่านะฉะนั้นเนี่ย อาจจะทำให้ Henry Cavill มีภาษีขึ้นมาว่าถ้าหนังเรื่องนี้มัน work นะซึ่ง ดูรูปการแล้วผมว่ายังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วก็น่าสนใจมากหนังเรื่องนี้นะ
เราก็ยังสงสัยอยู่นะว่า มันจะเรียกแขกได้ดีแค่ไหน เพราะว่า โอเค ต้นฉบับเนี่ยมันก็ตั้งแต่ยุค แปดสิบ ใช่ไหม ตัวซีรีส์เองก็อยู่ในยุค
อืม
เก้าสิบ ถึงประมาณต้นยุค สองพัน นิดๆอ่ะ
อืม
ไอ้สำหรับเราเนี่ยมันยังจำได้ไง แต่มันก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะ
ใช่
<chuckles> แต่ก็ไม่แน่ไง ไอ้อารมณ์คำว่า ย้อนยุคอ่ะ ช่วงนี้ไอ้พวกหนังจากยุค แปดสิบ มันก็กลับมาสร้างกระแสได้เยอะไง อย่าง Ghostbusters เองนะ ก็เป็นหนึ่งในนั้น Tron ถ้าไม่นับปี สองพันสิบ นั่นน่ะ มันก็มาตั้งแต่ยุค แปดสิบ เหมือนกัน
อืม
อะไรที่เก่าๆก็มีเสน่ห์เหมือนกัน ก็คาดหวังได้ว่าน่าจะมีแฟนประจำอยู่เยอะสำหรับเรื่องนี้นะ เรามองอย่างนั้นละกันก็
อืมอืม
เป็นไปได้ที่จะ เรียกว่ากลายเป็นแฟรนไชส์ ที่สร้างชื่อได้ในยุคนี้ได้เหมือนกัน
อืมอืมอืมรอดูแล้วกันโปรเจกต์ที่ข้ามกาลเวลามาแล้วน่าสนใจมากสำหรับผมนะ
บิ๊กสนใจใช่ไหมเรื่องนี้อยากดูใช่ไหม
ผมว่า ดาบทะลุฟ้าฟัดทะลุเวลาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมัน <laughs> นี่ให้ความรู้สึกเหมือนกับดูหนังเฉินหลงแต่ผมยังไม่เคยดูเรื่องนี้ผมเห็นมานานแล้วแต่ผมยังไม่เคยดูแล้วก็ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ของ Henry Cavill แล้วได้ผู้กำกับอย่าง Chad Stahelski มาทำเนี่ยนะ อือหือผมว่า ไม่น่าไม่น่าไม่น่าพลาดอยากเห็นแอคชั่นเลยอ่ะอยากเห็นแอคชั่น ความบ้าพลังตีบวกขึ้นไปมันมีทั้งความแฟนตาซี
อืม
แล้วมีทั้งคล้ายๆหนังพวกอัศวินไล่ฟันกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมีความอย่างนั้นอยู่มันผสมผสานนะมีทั้งความแฟนตาซีอะไรบางอย่างซึ่งผมรู้สึกว่าอยากเห็นผู้กำกับคนนี้ว่าจะออกมายังไงในเมื่อมันมีทั้งแฟนตาซีและความแอคชั่นแบบ real ๆแบบนี้ที่เป็นย้อนยุคเนี่ย มันผสมกันเนี่ยอ่ะอยากเห็นมุมมองอยากเห็นมุมมองแอคชั่นแบบนี้
งานแอคชั่นก็แตกต่างด้วยนะ เพราะว่า อย่างจอห์นวิกมันก็เป็นแอคชั่นใช้ปืนโอเค มันมี hand to hand combat อยู่ด้วย แต่ว่าเน้นอาวุธที่เป็นปืนเป็นอะไรพวกเนี้ย แต่ใน Highlander เดิมเนี่ยนะ มันเป็นการต่อสู้ด้วยดาบ เป็นการต่อสู้แบบเหมือนยุคอัศวินอย่างที่บิ๊กบอกกันแหละ ซึ่งมันเลยน่าจะมีมุมมองใหม่ในการนำเสนอจากแอคชั่นจากผู้กำกับที่เชี่ยวชาญงาน stunt แบบนี้อยู่แล้วด้วยนะ ก็เลยมองว่าน่าสนใจมากๆ รวมถึง ทีมนักแสดงนะจริงๆแล้วมันเป็นการ reunion ของทีมจาก Gladiator เลยนะ
อืม
เพราะว่า Russell Crowe กับ Djimon Hounsou อ่ะก็คือเคยเล่น Gladiator ด้วยกัน
อ่า
<chuckles> แล้วตอนนี้กลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันมีความเชื่อมโยงกันนะ คือเขาเคยไปออกรายการทอล์กโชว์ด้วยกัน Henry Cavill กับ Russell Crowe เนี่ยตอนที่เขาเล่นซูเปอร์แมนด้วยกันใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่า ตอนที่ Russell Crowe ไปถ่ายหนังประมาณช่วงต้นปี สองพันน่ะ เรื่อง Proof of Life มั้งไปถ่ายที่อังกฤษ แล้วก็บอกว่าเขาเจอเด็กคนหนึ่งในกองถ่ายเนี่ยมีเด็กคนหนึ่งเข้ามาขอคำปรึกษาว่าอยากเป็นนักแสดงต้องทำยังไง
อืม เอาเหรอ
แล้วเด็กคนนั้นก็คือ Henry Cavill
โอ้โหเฮ้ยโคจรมาเจอกันไหม
เขาเจอกันในกองถ่ายซูเปอร์แมนใช่ไหมเพราะตอนนั้นคือ Russell Crowe เล่นเป็นพ่อของซูเปอร์แมน
อ่า
แล้ว Henry Cavill เข้าไปทักว่าจำผมได้ไหม
<laughs>
ผมเคยเข้าไปขอคำปรึกษาจากคุณเมื่อตอนผมเด็กๆนะคุณจำผมได้ไหมอะไรเงี้ย
เออเว้ย
<chuckles> เออใช่ใช่
อาจจะได้เจอกันอีกเรื่องหนึ่งผมว่าก็ฉะนั้นก็น่าจะอีกไม่นานนะอีกไม่นานมาก
ก็เลย เดินเครื่องแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ่ายทำมาแล้วระดับหนึ่งแล้วก็แค่ช่วงนี้คือพักเพราะว่า Henry Cavill บาดเจ็บนี่แหละ
คาดว่าไม่น่าเกินสองพันยี่สิบเจ็ดคิดว่านะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
อืม
Highlander นะ Highlander